ธรรมบทภาคที่ห้าแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุผู้มีมานะอันยิ่ง นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ อธิมานิกะภิกขุวัตถุเป็นต้นไป อธิมานิกะภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้มีมานะอันยิ่งมยานข้าพระเจ้าวุจเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายอธิมานิเก ผู้มีมานะอันยิ่ง สัพพหุเลผู้มากพร้อมกเทสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า ยานีมานิอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปัญจสตามีร้อยห้าเป็นประมาณขเหตวาเรียนเอาแล้วกรรมฐานังซึ่งกรรมฐานสติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดาปวิสิตวา เข้าไปแล้วอรัญญังสู่ป่า คะเตนตาภาคเพียรอยู่วยมันตาพยายามอยู่ชานังยังฌานนิพพเตตวาให้บังเกิดแล้ว มัญญมานาสำคัญอยู่ว่าปภจิตากิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิตโนของเราทั้งหลายนิพพานังสำเร็จแล้วอิติดังนี้ อาสมุทาจาเรนะ เพราะอันไม่ฟุ้งขึ้นกิเลสานังแห่งกิเลสทั้งหลาย อาคฉิงสู่มาแล้วอาอาสายะด้วยความหวังว่า มยังอันว่าเราทั้งหลายอาโรเจสามะจักกราบทูลอัตนาปฏิรัตคุณังซึ่งคุณอันตนได้เฉพาะแล้วสัตถุแก่พระศาสดาอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอานันทเถรังกับพระเถระชื่อว่าอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์กรรมังอันว่ากรรมมยาอันเรา เอเตสังภิกขุนางปวิสิตวาทิเถนะ ผู้ อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เข้าไปแล้วเห็นแล้วนัตถิย่อมไม่มี ภิกขุนางตัวนี้หากจะถือเป็นตติยานะครับ เตสังภิกขุนางอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอามกะสุสานังสู่ป่าช้าเป็นที่ทิ้งซึ่งศพดิบปจาคันตวา กลับมาแล้วตะโตอามกะสุสานโต จากป่าช้าเป็นที่ทิ้งซึ่งศพดิบนั้น ปัสสันตุจงเห็นมังซึ่งเราอิติดังนี้ เตสังภิกขุนางพหิทวาระโกทกังปตกาเลเอวะ ในการแห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ถึงแล้วซึ่งซุ้มแห่งประตูในภายนอกนั่นเทียว เถโรอันว่าพระเถระคันตวาไปแล้วอโรเจสิบอกแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นเตสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอวัตวาวะไม่กล่าวแล้วเทียวว่า กิงประโยชน์นางอันว่าประโยชน์อะไรอมหากังของเราทั้งหลายอามะโกสุสาเนนะด้วยป่าช้าเป็นที่ทิ้งซึ่งศพดิบอิติดังนี้ จินเตตวาคิดแล้วว่าการนางอันว่าเหตุ ทีคะทัสสินาพุทเทนะทิฏฐัง เป็นเหตุอันพระพุทธเจ้าผู้ทรงเห็นซึ่งการนานโดยปกติ เห็นทรงเห็นแล้วภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วอาภคสุสานังสู่ป่าช้าเป็นที่ทิ้งซึ่งศพดิบปัสสันตา ดูอยู่กุณปานิซึ่งซากศพทั้งหลายตัทธาอามกสุสาเนในป่าช้าเป็นที่ทิ้งซึ่งศพดิบนั้น ปฏิลพิตวากลับได้แล้วอาคาตังซึ่งอันกระทบยิ่ง กุณเปสุในซากศพทั้งหลายปฏิเตสุอันตกไปแล้วเอกาหังสิ้นวันหนึ่งทวีหังสิ้นวันสอง ราคังยังความกำหนัด อลสรีเรสุในสรีระอันสดทั้งหลายปฏิเตสุอันตกไปแล้วตังคนังในขณะนั้นอุปาทยิงสุให้เกิดขึ้นแล้ว ชานิงสุรู้แล้วอัตโนสกิเลสภาวัง ซึ่งความที่แห่งตน เป็นผู้เป็นไปกับด้วยกิเลสคะเนในขณะตัสมิงนั้น สถาอันว่าพระศาสดานิสินโนวะประทับนั่งแล้วเทียวคันธกุฎียังในพระคันธกุฎีภริตวาทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมี เตสังภิกขุนางสมุเขกเถนโตวิยะ เป็นราวกะว่าตรัสอยู่ในที่พร้อมหน้าแห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น หุตวาเป็น วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตุมหากังเอวะรูปัง อธิสังคาตังทิสวาราคะรติง โอปาเทตุงตุงตัวนี้เป็นประธานนะครับ อันว่าอันอันเธอทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งร่างแห่งกระดูก มีอย่างนี้เป็นรูปยังความยินดีด้วยสามารถแห่งความกำหนัดให้เกิดขึ้น ปฏิรูปังนุโขเป็นกิริยาสมควรหรือหนอแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า อาทีนี้อันว่ากระดูกทั้งหลาย อิมานิเหล่านี้ยานิเหล่าใด อปทามิอันอันใครๆไม่ปรารถนาแล้ว สารเทอลาภูนิอิวะ เพียงดังอันว่าน้ำเต้าทั้งหลายในสารถการ กาโปตกานิ อันมีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ รติอันว่าความยินดีกาอะไรภวิสติจักมีตุมหากังแก่เธอทั้งหลาย ทิสวานะเพราะเห็นตานี้อธินี้ซึ่งกระดูกทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่าชติตานี้ อันใครๆทิ้งแล้วอิติดังนี้ ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอปัฏฐานิอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่าอลาภูนิอิวะ ราวกาอันว่าน้ำเต้าทั้งหลาย วาตาตปะปหาตานิอันลมและแดดกระทบแล้ว วิปกินนานิอันเกินกวนแล้วตาทาตาทาทาเนในที่นั้นๆสรทกาเลในสรทการอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าสารเท อิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า กโปตกะวันนานิ อันมีสีเพียงดังสีแห่งนกพิราบ อิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่ากโปตกานิอิติดังนี้อโถอันว่าอัตว่า รติอันว่าความยินดีกาอะไรภวิสติจักมีตุมหากลางแก่เธอทั้งหลายทิสวาเพราะเห็นอธินิซึ่งกระดูกทั้งหลายตานิเหล่านั้นตานิคือว่าเอวรูปานิเอวรูปานิมีอย่างนี้เป็นรูป ตุมเหหิกาตุงอันว่าอนันเธอทั้งหลายกระทำ กามรติงซึ่งความยินดีในกามอปมัตตกังปีแม้มีประมาณน้อยนวัตติเอวะย่อมไม่ควรนั่นเทียวนันุไม่ใช่หรือ อิติดังนี้ ปัททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าตานิทัสวานะอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการปฏิสลงแห่งเทศนาภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเตเรานั้นยถาทิตาวะผู้ยืนแล้วอย่างไรเทียวปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ อภิทวมานาชมเชยอยู่พระควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าอาคันตวามาแล้ววันทิ้งสู่ถวายบังคมแล้วอิติดังนี้แล